เพิ่มเลือดปะกูจะตายแล้วเนี่ย เพิ่มเลือด
ตัวไหนตัวเนี้ยเหรอ
ตัวซอมบี้แดก
เฮ้ยตัวนี้ก็มีอลิสแท็กมึงมาเก็บกันเลยครับตัวที่นอนเนี่ย
Nrocking ดิลิเวอรี่กำลังไปแล้ว
เขาขอ
มีสองตัว
แต่ตอน
โอ้ยโดนมึงมั้งน่ะ โอ้ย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 
<coughs> จุดหมายอยู่ด้านบนซ้าย การขับรถที่ดีต้องชนเสา
ไม่กัด
ไอ้เหี้ยเยอะสัสๆเลย เยอะแบบเยอะเหี้ยๆ แบบเล่นแล้วกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย
กูได้ถังน้ำมันแล้ว
ซอมบี้เยอะไปไหมอะไร
ตาย
<coughs> ขยันฆ่ากันนะ
แม่งเต็มหมดเลยเนี่ย
ยิ่งฆ่าไม่ยิ่งเกิดซอมบี้อ่ะ
อย่างนี้สิถึงจะมัน
โอเค โอเคได้นี่แหละ
Nrocking ดิลิเวอรี่กำลังไปแล้ว
แท็ก ไอ้ก๊อฟมึงไปเก็บดิเฮ้ย
ตอนนี้ต้องปั่นต่อ
ฮะ
อลิสแท็กอะ
เขาเก็บมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
เออมันจะเหลืออีกตัวหนึ่งอะเฮ้ยมันจะรีของแล้วเว้ยเยดทีนี้กูจะไปค่ายทหารได้ละ
เฮ้ย
รีของอ่ะพวกคุณก็ช่วยกันปั๊มปั๊มหายุ่งกับกูกระสุนกูจะหมด
เดี๋ยวมานะ
ใครวะ เฟิร์ส
ไอ้เหี้ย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 อย่าอย่าอย่า กูจะปั๊มของอย่ามายุ่งกับกู
Nrocking ดิลิเวอรี่ เป้าหมายอยู่ด้านบนอีก เท่าไหร่วะ10 นาฬิกา
อีก10 นาฬิกามันบอกเป็นระยะทางได้ด้วย
ไม่รู้อ่ะมั่ว What is that?
This is a bomb ได้แล้วได้แล้วได้กระสุนเยอะแล้วกูกลัว
เรื่อง
อือหือโอ้โห140 147มามามาเลยมาเลยอยู่ไหนหมดมาเลยมาเลย ไหนว่า Nrocking ดิลิเวอรี่อ๋อกำลังมานะ
ฝ่าน้ำฝ่าเสือฝ่าหมาฝ่าอะไรส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ ต้นไม้ด้วย
อืมโดนแดกอยู่มั้งน่ะ
กูจะตายแล้วว่า
โรงพยาบาลก็อยู่ตรงนู้นอ่ะไอ้ปัด
ตรงไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่
นู่นอ่ะ
กูโง่
เดินตรงไปอ่ะเออมันจะมีกล่องอยู่อ่ะที่มันลอยอยู่ตรงประตูอ่ะเดินตรงไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยเคลียร์ซอมบี้ก่อนมัน
เออลอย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 
มึงไปไหนหมดมึงมาอีกสิ
แท้งผาด ไม่เอาเยอะแหละ คุณก็คิวเร็วไม่แพ้คนอื่นเลยนะซอมบี้
นี่ไม่ผมคิวเองนะ
อ้าวทานแดงอยู่นู้น มาเงี้ยครับที่มันอยู่เหนือใครอ่ะ
มอไซค์ใครวะเนี่ย
มาอยู่ตรงที่ผมเหนืออยู่เหนือใครอ่ะมา ช่องทะลุเอ้ยมีน้ำกินว่ะ กูจะตายห่าแล้วเนี่ย
เออ
มีแต่บีนแคน
ใครวะ
ลงไปแล้วใช่ไหม
เย่
ลงไปแล้วใช่ไหม
<laughs> เรียบร้อย
โอ้คนเรานะ
ไอ้นิวมีกระเป๋าวะเนี่ย
<coughs> ไม่รู้
กูบอกให้มึงเก็บก็มึงไม่มาเก็บเองอ่ะ
ผมแน่ใจว่าตรงนั้นรถเยอะ
ต้องนะ
กูว่าหายไปแล้วเนี่ยปิดไฟฉายด้วยครับอยู่นี่ ปิดไฟฉาย
ผมแน่ใจว่าตรงนั้นรถเยอะ
บอกให้ปิดไฟฉายเหี้ยแม่งแหลก
ใครครับ
มึงอะไรครับ
กูไม่ได้เปิดครับ
เออ
กูเห็นแม่งเปิดโล่เลยเนี่ยวิ่งพับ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 
เออเนี่ยเปิดโล่เนี่ย
กูยังไม่ได้เปิดนะครับ
เปิดเชี่ยอะไรปิดเลย
ใครวะ
เนี่ยครับปิดเนี่ยเนี่ยปิด
ยังเปิดอยู่
ก็เนี่ยอันเนี้ยบอกให้เนี่ยก็บอกให้ผมปิดเนี่ยผมก็ปิดแล้วนะโอเค
มันก็ยังเห็นเปิดอยู่เนี่ย
เอาก็คุณได้ก็ตอนแรกผมปิดอยู่แล้วคุณอะไรเนี่ย คุณจะยังไงครับ
มึงก็กดเปิดปิดเปิดใหม่ดิไป คันนี้เว้ยคันแดง
เอาเหรอ มีกี่คันเนี่ย
ตรงนี้มี3รวมทั้งหมด
อย่าง ไอ้สัส
กินน้ำกินไหม
โอ้ล้อสองเลยเหรอ
ก็จะเอามาปั๊มไงจะได้ไม่ลืม
คุณเอาไปปั๊มอันหนึ่งดิ
ไอโยมาแล้ว
ไหนรถคันอยู่ตรงไหนอีก เอาหายไปสองเลย
อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาล
เอาทำไมมันหายไปสองเลยอะ โอ้ช่างเถอะ คุณรีบปั๊มเลยครับ
เดี๋ยวเคลียร์ช่องก่อน ซอมบี้แม่งชอบมาแดกกูอะ หนึ่งอ่ะสองอ่ะ สามอ่ะ
กูแน่ใจว่ากูฟันโดนมึงแน่นอนครับ
ไม่โดนครับเลือดเท่าเดิม
อะไร ว้าว
ทำไมได้ล้อมาสองมา
<coughs>
เอ้ยมาเก็บเครื่องในนี่ไปดีครับ
เป่าไม่พอ
ก็ไม่พอครับ
ไหนครับอยู่ไหนคันหนึ่งครับ
ตรงผมไม่เอามาเองดีกว่า ก็ไปกระจุกกันอยู่ค่ายทหารให้หมดเลยนะฮะ แต่พวกเราน้อยกว่า
อืม วิ่งไปไหนวะเนี่ย
เติมน้ำมันให้หน่อยดีวะครับแม่งจะหมดแล้ว
ไม่มีครับ
ถังอยู่เนี่ยเอาไปเติมให้หน่อย
<coughs> คันไหน
เอามาปั๊มถังเต็มอ่ะ
กระเป๋ากูเต็มครับ
สวยเถอะ
ล้นด้วย โอเคไปแล้วนะครับ
เอา ไอ้เชี่ยแล้วให้กูปั๊มซะเต็มตัวเลยครับ
อะไรครับ
ร้องอยู่ในตัวกูทั้งสองอันเนี่ย
กระเป๋าเต็มครับงั้นก็เก็บไว้
ทิ้งไว้นี่นะครับ
Nrocking ดิลิเวอรี่ทำงานสำเร็จ
สำเร็จควยเลยครับแม่งเอารถไปทิ้ง แล้วยังมาขโมยรถลูกค้าอีกนะ
<laughs>
โยนรอไปนี่เนี่ย
อันนี้ <laughs> โดนไม่คืนด้วยแหละ ครั้งนี้ Nrocking ได้ทำงานสำเร็จ
อุ้ย แม่งแทนจะได้รถคนละคัน ก็ไปมึงไปขับรถเมล์ของมึงเลย
เอาน้ำมันให้กูก่อน
จ้างเรื่องหัวน้ำมันไปเถอะ
เฮ้ย
มันจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันขับได้หมดก็ขับได้
เอ้ยรถเมล์ใช้หัวฉีด